สวัสดีค่ะ แฟนคลับและลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะพี่กุ้งก็มีข่าวมาแจ้งนะคะ ว่าถ้าเกิดทุกท่านนะคะไปที่ปาฏิหาริย์พ่อชูชกเปิดให้ไหว้เปิดให้ขอไม่ถูกนะคะ กรุณาโทรถามทางก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเสียเวลานะคะ ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า แปด ห้า สาม แปด นะคะ แล้วก็มีบางคนก็ถามว่าพี่กุ้งขาถ้าหนูแก้บนด้วยโคโยตี้เนี่ยต้องโคโยตี้อย่างเดียวใช่ไหมคะ อย่างอื่นได้ไหมคะ พี่กุ้งอยากจะบอกนะคะ ขอให้น้องสมหวังในสิ่งที่ขอก่อนนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ เวลามาแก้บนน่ะน้องจะอื้อหือน้องจะรู้เลยนะคะ ว่าน้องจะแก้บนแบบไหนนะคะ ก็มีบางคนนะคะ บนทองไว้สองสลึงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ สงสัยจะแบบได้เงินเยอะนะคะ ก็มาแก้บนหนึ่งบาทนะคะ แล้วก็มีอีกหลายๆนะคะ วิธีที่เขามาแก้บนอยู่ที่คุณนะคะ สัจจะของคุณเท่านั้นเองค่ะ สำหรับวันนี้พี่กุ้งก็มาบอกข่าวดีแค่นี้นะคะ เด่นดังรวยค่ะ